สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพคุณคำโอเคนิติเทพโอเคแฟนคลับครับ คลิปนี้เราจะคุยกันถึงภาพยนตร์เรื่องไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์พี่โอขออนุญาตไม่เรียกชื่อ ตัวละครเอกตัวนี้ว่าไอ้กันแล้วกันนะครับ เพราะว่าปกติแล้วพี่โอเป็นคนไม่พูดคำหยาบคาย ไม่เคยเรียกใครว่าไอ้แม้แต่หมาแมวพี่โอก็เรียกว่าน้องนะครับ เพราะฉะนั้น ชื่อเนี้ยชื่อไอ้ไข่พี่โอจะขอเรียกเนื่องจากว่าตัวละคร สิ่งที่เอามาเขียนเป็นเรื่องนี้มีอายุมากกว่าพี่โอก็คือเรื่องนี้สร้างจากตำนานที่ จังหวัดนครศรีธรรมราชพี่โอก็จะเรียกว่าพี่ไข่กันแล้วกันนะครับถึงแม้ว่าน้องนักแสดงนี้จะเป็นตัวตนคนจริงๆในขณะนี้นะครับน้องโกฮัง ตามเรื่องเขาบอกว่าอายุ10ขวบก็พี่โอก็ไม่แน่ใจเพราะเสียงท่าทางจะแตกหนุ่มแล้ว เรื่องนี้สร้างโดยบริษัทไอยราพี่โอไปดูที่ห้างพรมนาดซึ่งห้างพรมนาดนี้ก็มีโลโก้ขึ้นเป็นสปอนเซอร์ของเรื่องนี้ด้วยก็แปลกใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมไม่ค่อยได้ช่วยโฆษณานักรอบที่พี่โอดูนี้ก็มีคนดูค่อนข้างน้อยแต่ก็ถือว่าน่าจะเยอะพอสมควรที่ภาคใต้นะครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของจังหวัดนครศรีธรรมราชตำบลฉลองตอนแรกในเรื่องนี้เขาพูดท่าฉลองพี่โอก็นึกไปถึงท่าฉลองกับมหาชัย <laughs> ปรากฏว่ามันคนละที่กันอันนี้ฉลองนั้นมันฉลอมนะครับอยู่ที่อำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชวัดเจดีย์นี่เดิมแต่ก่อนเป็นวัดร้างข้อมูลที่พี่โอเอามาพูดนี่พี่โออาจจะมีอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องนะเพราะว่า มันเป็นเหตุการณ์เรื่องจริงเนี่ยเรื่องจริงที่อิงเป็นตำนานในเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมา100 กว่าปีแล้วนะครับแล้วก็เป็นเรื่องเล่าต่อๆกันมาพี่โอก็ค้นวิกิพีเดีย Google อะไรอย่างนี้แต่สำหรับเรื่องของภาพยนตร์นี้พี่โอค้นจาก Workpoint นะครับว่านี่เป็นงานสร้างของบริษัทอารยา ผู้กำกับชื่อคุณ เก่งธีรธรนะครับแล้วชื่อเก่งเอามาตั้งเป็นชื่อพระเอกพระเอกจริงชื่อต้นพระเอกคือคนนี้ แต่คนนี้คือตัวเอกคือหัวใจหลักของเรื่องชื่อน้องโกฮังได้รับการแคสคือได้รับการคัดเลือกมาจากเด็กหลายร้อยคนคัดเหลือ100คนเหลือ10คนแล้วก็เอาไปแสดงต่อหน้าไอ้ไข่คณะกรรมการก็คัดเลือกให้เท่ากับว่าน้องได้รับการคัดเลือกจาก <laughs> พี่โอบอกว่าจะพูดว่าพี่ไข่พี่โอก็เผลอพูดไอ้ไข่ ได้รับการคัดเลือกจากพี่ไข่โดยตรงนะครับและน้องเองเนี่ยก็ไม่แสดงให้ผิดหวังถึงแม้ว่าตัวละครตัวอื่นอาจจะดูบางฉากดูจะโอเวอร์เกินจริงบ้างนะครับอย่างเช่นพี่โอขออนุญาตนั่งหน่อยนะ อย่างเช่นเวลาเรื่องนี้มันจะเป็นออกแนวแอคชั่นแฟนตาซีสัปดาห์นี้มันมีหนัง ที่ดูจะเป็นหนังผีเข้า2เรื่องนะครับอีกเรื่องนึงสัปดาห์นี้หนังเข้า5เรื่องแล้วพี่โอก็ดูในวันแรก2เรื่องเลยก็คือเรื่องมัมมี่กับเรื่อง พี่ไข่เนี่ย เนื้อเรื่องตัวเอกเป็นผีทั้งคู่ แต่ว่ามันไม่ได้อยู่จัดอยู่ในหมวดผีทั้งคู่เลย มัมมี่นี่ถือว่าเป็นแนว แฟนตาซีผจญภัยแอนิเมชันครอบครัวนะครับไม่ได้ horror ไม่ได้สยองขวัญ เรื่องนี้ ดูจะเป็นผีก็มีผีตนเดียว ไม่ได้สยองขวัญด้วยออกแนวแอคชั่นแฟนตาซีมากกว่า และที่สำคัญนี่เป็นหนังของภาคใต้ เป็นหนังที่ เป็นเรื่องราวของภาคใต้ แล้วหนังของภาคใต้ก็มาชนกัน2เรื่อง อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องนี้ของพี่ เอกชัยศรีวิชัย พี่โอก็แปลกใจว่าทำไมหนังของภาคใต้มาชนกัน2เรื่อง และหนังเรื่องไอ้ไข่นี้ก็พอดูแล้วพี่โอก็ นึกขึ้นได้แหละว่าเอ๊ะนี่เป็นครั้งแรกของเราหรือเปล่าที่ได้ดูหนังที่เกี่ยวข้องกับภาคใต้โดยที่ไม่ใช่เรื่องของพี่เอกชัยศรีวิชัย แล้วก็มาชนกันเอง2เรื่อง แล้วก็เป็นโปรแกรมยักษ์ รับตรุษจีนด้วยนะครับ ถ้าจะพูดถึงคนจีนนี่อาจจะเข้ามาทางภาคใต้เป็นหลักมั้ง คนจีนเริ่มต้นอพยพมาทางใต้ก่อน ทางใต้ก็อาจจะมีคนจีนเยอะหนังที่เข้าฉายสัปดาห์นี้ก็เลยเป็นหนังภาคใต้เป็นหลักไม่มีหนังจีนเข้าในสัปดาห์นี้นะครับ มาต่อกันเรื่องนี้ คัดเลือกดาราแต่ละคน ตอนแรกๆเนี่ย พี่โอจะเท้าความเล่าให้ฟังว่าหนังเรื่องนี้เขาทำรอบสื่อไปนานแล้วนะครับ แล้วพี่โอไม่ได้ไปดูรอบสื่อ มีน้องคนหนึ่งคือน้องการซิทูซีเนี่ยได้ไปดูรอบสื่อ 2 สัปดาห์ที่แล้ว แล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่พี่โออยากดูมาก เพราะว่าพี่โอเคยอ่านตำนาน พี่ไข่แล้วชื่นชอบในรู้สึก ไม่รู้เป็นยังไงพอเห็นรูปปั้นแล้วพี่โอรู้สึกถูกชะตา แต่ถ้าจะไม่ค่อยชอบก็ตรงที่ มีทองมีอะไรแปะมีเครื่องทรงเลอะเทอะ คืออยากจะให้เห็นความบริสุทธิ์มากกว่านะครับ เพราะว่าพี่โอรู้สึกว่าจิตใจดวงวิญญาณของน้องพี่ไข่เนี่ยเป็นจิตใจที่บริสุทธิ์ถ้าตามเรื่องที่เราอ่านมานะ ต้องขอแทรกนิดนึงว่าคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่อาจจะพูดเรื่องเหนือธรรมชาติ มาก เพราะฉะนั้น คนอ่าน <laughs> คนชมจะต้องมีวิจารณญาณนะครับ แต่ว่าปกติแล้วส่วนใหญ่ก็คงจะเชื่อคงจะนับถือกันเหมือนกันนะ แต่พี่โอก็จะแยกพูดเป็น2ประเด็นนะครับ พูดไม่ได้แยกหรอก ก็รวมๆสลับไปสลับมานี่แหละ ประเด็นเกี่ยวกับตำนานของพี่ไข่วัดเจดีย์กับเรื่องภาพยนตร์เรื่องนี้ ตำนานเนี่ยเดิมเขาว่ากันว่าน้องเป็นดวงวิญญาณ ที่บริสุทธิ์ที่อยู่ติดกับพระธุดงค์แล้วพระธุดงค์นึกยังไง คือไม่อยากพาเด็กคนนี้ไปด้วยแล้วผ่านมาทางวัดร้างวัดเจดีย์นี้อาจจะเห็นว่ามีทรัพย์สมบัติอยู่ในนี้ก็ได้พี่โอไม่รู้ว่าทรัพย์สมบัตินี้เรื่องจริงหรือเปล่านะครับก็ให้พี่ไข่เนี่ย เฝ้าอยู่ที่นี่ และรอผู้มีบุญมา ล่วงเลยมา100 กว่าปีแล้ว <laughs> ก็ยังไม่มีผู้มีบุญไปแทนที่นะครับซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เราไม่รู้เพราะว่าทีนี้อาจจะไปอาจจะมีสลับตัวอาจจะมีมาเข้าเวรเข้ากะแล้วก็ได้นะครับพี่โอก็ไม่รู้หรอก คำว่าพี่ไข่เนี่ยอาจจะเป็นเพียงตำแหน่งก็ได้แล้วมีวิญญาณมาสลับกัน ซึ่งอันนี้พี่โอก็ไม่กล้าที่จะพูดให้มันชัดเจนนักนะครับความเชื่อของเราอาจจะแตกต่างจากความเชื่อ ที่มีมาแต่โบราณโบราณก็ได้อย่างในเรื่องนี้ก็แสดงให้เห็นว่าเด็กจิตใจของเด็กบริสุทธิ์คนหนึ่ง ซึ่งพอได้รับ การไหว้การยกย่องการบูชาการเอาของมาแล้วพอหลังๆก็กลับเปลี่ยนไป คลิปนี้มีสปอยเล็กน้อยนะครับเปลี่ยนไปกลายเป็นว่าพอช่วยชาวบ้านให้ได้ดีชาวบ้าน นึกลูกเอาอันนี้ไปนะเมียเอาอันนี้ไปแล้วพี่ไข่ก็โผล่ขึ้นมาว่าอ้าวแล้วของ พูดคำหยาบนะแต่แล้วของฉันล่ะอย่างเงี้ยพี่โอก็เห็นว่าอ้าวนี่แสดงว่าเป็นเพราะชาวบ้านเป็นเพราะพวกเราหรือเปล่าที่ ขอนั่นขอนี่แล้วก็จะให้นั่นจะให้นี่กลายเป็น พี่ไข่ก็เป็นคนติดสินบนไปโดยปริยาย ซึ่งพี่โอคิดว่านั้นน่าจะผิดกับเจตนารมณ์อันกับดวงวิญญาณบริสุทธิ์มาตั้งแต่แรกแล้วนะครับพี่ไข่เป็นคนที่ เสียชีวิตจากน้ำ เรื่องเล่าในหนังไม่รู้ว่าเรื่องจริงหรือเปล่าแต่ว่าพี่ ต้นธีรธรเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นนะครับ ต้นหรือเก่ง ต้นรู้สึกจะเป็นชื่อพระเอกครับ เป็นเรื่องที่แต่งขึ้นเสียชีวิตเพราะน้ำในเรื่องนี้ วิทยายุทธของพี่ไข่ก็เลยเป็นปราณอัคคีนะครับส่วนผู้ที่มาปราบคือพี่บุ๋มบิ๋มสามโทนขออนุญาตยืมลานนี่พี่คือพี่บุ๋มบิ๋มสามโทนก็ใช้ปราณ วารีถ้าเราเทียบกับดาบพิฆาตอสูรนะ วารีน้ำกับไฟสู้กันแล้วพี่ไข่ก็จะเสียท่าเพราะน้ำอย่างที่เราได้เห็นในตัวอย่างเราจะเห็นว่า พี่ไข่เป็นตัวเอก น้อง คนนี้ชื่อต้นจ้ะ ศักราชใช่ไหมครับ เป็นพระเอกนี่เป็นน้องนะครับอันนี้มีความลับอยู่ในหนังพี่โอไม่พูดแล้วกัน พี่ปราบเป็นผู้ใหญ่เที่ยงเป็นผู้ใหญ่ที่มีวิชาอาคมเหมือนกันรู้ดีทุกอย่างแล้วน้องคนนี้ก็เก่งมากเลยวิชาวันเดียวเรียนได้เลย มีดาราคนหนึ่งซึ่งพี่โอเห็นว่ามีรัศมีแก่กล้ามาก นั่นก็คือพี่โกวิทวัฒนกุล ซึ่งแปลกใจว่าทำไมถึงไม่มีในโปสเตอร์นะครับ แต่มีพี่บุ๋มบิ๋มสองรูป มีน้องโกฮังเนี่ยสองรูป ส่วนดาราประกอบอื่นๆ ก็ที่จริงนี่อันนี้นางเอก คนนี้เป็นลูกพี่โกวิทเป็นคนเกเรประจำเมืองสองคนนี้พูดถึงภาพยนตร์แล้ว เดินทางเข้ามาก็ เป็นจากพระนครกลายเป็นคนแบบว่าซ่ามาก พกไก่ติดตัว ไก่นี้ชื่อแดง ซึ่งทำให้พี่โอเข้าใจผิด ตอนที่ดูหนังเรื่องแดงพระโขนงเนี่ย มีเด็กคอสเพลย์น้องแดงคอสเพลย์เป็นพี่ไข่ เราก็นึกว่า เฮ้ยหนังเขาเชื่อมกัน แล้วในตัวอย่างเราเห็นว่าเฮ้ยคราวนี้แดงชนะแน่ เฮ้ยเกี่ยวข้องกันเหรอ สองจักรวาลนี้เชื่อมกันเหรอ มันคนละจังหวัดกันเลยนะ ไกลกันลิบ ใช่เหรอพระโขนงนครศรีธรรมราช เป็นจักรวาลเดียวกัน เพราะว่าเรื่องนั้นเขาเอ่ยชื่อไข่ เรื่องนี้เอ่ยชื่อแดง ปรากฏว่าแดงนี่คือไก่ ก็เอาไก่ไปท้าชนกับนักเลงคนนี้ นะครับ เป็นคนจาก ต่างจังหวัดแท้ๆก็คือพระนครก็คือบ้านนอกของนครศรีธรรมราช ซ่ามาก มีทุก คนจากต่างถิ่นจะมากล้ากับคนเจ้าถิ่น แล้วในหนังก็อ้างด้วยนะครับว่าคนใต้ ดุ ซึ่งอันนี้ไม่รู้ว่าคนใต้ดูแล้วจะพอใจหรือไม่พอใจนะ แต่ว่าเจ้าอาวาสอนุมัติแล้ว เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ เขาเขียนขึ้นแล้วเจ้าอาวาส ลงชื่อลงนามรับรองนะครับ ในเครดิตมีชื่อเป็นเจ้าของเรื่องด้วย ซึ่งก็พี่โอก็เห็นว่าเป็นเรื่องแปลกดีที่พระเป็นเจ้าของเรื่อง ที่จริง ถ้าหนังประสบความสำเร็จนะพี่โอเห็นว่าถ้าจังหวัดอื่นๆอาจจะไม่ค่อยดูหนังอาจจะสร้างภาค2ก็ได้ ทั้งสองเรื่องนี้น่าจะประสบความสำเร็จในภาคใต้ทั้งคู่นะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ ตอนแรกๆหนังก็ออกมาแนวตลกแอคชั่นตลกแอคชั่นเนี่ยมีแอคชั่นอยู่ท้ายเรื่องนะครับ แต่ตอนครึ่งแรกที่ออกเป็นตลกเนี่ยเป็นตลกที่ค่อนข้างขัดใจพี่โอมากเลย ก็อย่างเช่นกระโดดจับไก่แล้วก็ไปจับขาผู้ใหญ่ แล้วก็ปล่อยขาข้าได้แล้ว แล้วก็อุ้ยเงี้ย แล้วบทพูดของตัวละครก็มี พี่ทำไมต้องอะไรนะทำไมพี่ต้องโกรธขนาดนั้น แล้วก็มียกมือ ก็แปลกดี คือครึ่งแรกเนี่ยพี่โอยังไม่รู้ว่าจะสนุกหรือเปล่าเลย แล้วน้องการซิทูซีก็ให้เรื่องนี้แค่ 5.5 เต็ม 10 แต่ก็ไม่ได้ว่าหนังเลวร้ายนะ น้องการเขาเป็น ชอบกดคะแนนหนังอยู่แล้วนะครับ พี่โอจะให้คะแนนสูงกว่าน้องการประมาณ 1-2 คะแนนเสมอโดยเฉลี่ย บางเรื่องก็เท่ากัน บางเรื่องก็มากกว่านิดหน่อย แต่พี่โอไม่ค่อยจะน้อยกว่าน้องการเท่าไหร่นะครับ เรื่องนี้พี่โอก็ให้มากกว่า พี่โอให้เรื่องนี้ 7 เต็ม 10 ครับ ดูครึ่งแรกนะพี่โอก็ให้ 5 คิดว่า